วางลงไปเลยครับ สูตรเมนูขี้เมาปุ๊บ เรียบร้อย แจ๋ว ปิด ปั๊บ นี่ครับ กุ้งเผา หัวดำจึ่งขึ่ง
สวัสดีครับ เมนูขี้เมามื้อนี้สิมาย่างกุ้งนะครับ มาเบิ่งวิธีก่อไฟของเมนูขี้เมานะครับ นี่น้ำมันเก่านะครับ เราบ่ต้องถิ่มนะครับ น้ำมันเก่ามาใส่ดังไฟได้ครับ จุดเลย วางเลยครับ รับรองติดง่าย เราก็วางถ่านตามเลยครับ ง่ายๆครับ รับรองติดแน่นอน บ่มีพลาด บ่มีควันพร้อม สุดยอดครับ วิธีนี้ ใส่ถ่านผมลงไปเลยครับ ติดคือเก่า นั่นแหละครับพี่น้อง ง่ายบ่ครับ วิธีก่อไฟ จวด ผู้ใดว่าบ่มีควันวะ อ๋อ ออกไปซื้อกุ้งเลยครับบัดนี้ มาเบิ่งแดงจึ่งขึ่ง บ่ต้องห่วง บ่ผิดหวังแน่นอนสูตรนี้ แดงจึ่งขึ่งครับพี่น้อง เป็นจั่งใดครับ การก่อถ่านสูตรเมนูขี้เมา เรียบร้อยดีครับ ใส่กุ้งมาแล้วครับ เฮาหมักย่างเลย ครับ ไปซื้อกุ้งมาพอดีกับไฟถ่าน ไฟเป็นถ่านพอดี ทำนี่แหละครับ เมนูขี้เมามื้อนี้ เผา ล้างเล็กน้อยครับ บ่ต้องหมักหยังหลายครับ ใส่รสดีอย่างเดียวครับ มันเข้ากับไข่ครับ นี่ครับ โรยลงไปครับ สุดยอดครับ สุดยอดกับสูตรย่างกุ้งเมนูขี้เมา คลุกเคล้าให้เข้ากัน แจ๋ว เตรียมเฮ็ดย่างเลยเฮา จัดเลยครับ นี่ครับพี่น้อง กุ้ง ใส่เลย พอดีครับพี่น้อง นี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ แจ๋ว มันสิไหม้พี่น้อง มันสิไหม้ เลยครับ เดี๋ยว บ่ต้องไปฮอดก่อกุ้งเผาพี่น้อง เจออีทกุ้งเผา ก่อกุ้งเผาก็อายครับ เจออีทกุ้งเผา โอเค 5 นาทีเฮามาปิ้งกันเลย ส่ำนี้ก็พอแล้วครับ สุกอีกด้านหนึ่งก็กินเลย เบิ่งใกล้ๆเลยครับ บาดนี้เฮาหันหัวมันขึ้นครับพี่น้อง หัวมันสิบ่สุกครับ เน้นหัวมันบาดนี้ โตมันสิสุกแล้วล่ะ ปิ้นหัวมันขึ้นครับ นี่ครับ บางโตมันก็จะมีหัวมันกุ้งแซ่บๆ กินสุกหลายสิเป็นเป้าครับ ต้องกินสุกๆดิบๆครับ กุ้งย่างสุกหลายก็บ่ดี บ่ได้มาตรฐาน โอ้ ฮ้อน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  หน่วยกลางกับตัวนี้ที่บ่สุก แก้ว กุ้งแม่ไข่เน้นๆ คัดเอาแต่กุ้งแม่ไข่ จวด ได้ที่แล้วพี่น้อง นี่ครับ ขวมลงไปเลยครับ สูตรเมนูขี้เมาปึ๊บ เรียบร้อย แก้ว ตับปิ้น ปั๊บ นี่ครับ กุ้งเผา หัวดำจื่อครึ่ง สูตรมาตรฐาน สูตรภัตตาคารของเฮา โอ้โห ความสีดำนะครับ มันอยู่ต่ำครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง กุ้งเผาเมนูขี้เมา ตึ้ง นี่ครับ คือเก่า กินเป็นกิจวัตรประจำวันครับ กุ้งหมึก ลองมันกันนะ ตัวนี้ไง โอ้ ฮ้อน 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 พี่น้อง ฮ้อน โอ้ หัว จัดมันก่อนเลย อื้อหือ สดๆ อื้อหือ โอ้ย รสดีเข้าไป บ่ต้องจิ้มกันเลยครับ นัวเลย เข้ากันเลยครับ กับไข่นะ จวดครับ พี่น้อง นี่ครับ มา ลูกหล้าครับ แปลว่าเรา อื้อหือ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เมนูขี้เมาเลยครับ ดังไฟแบบง่ายๆ ย่างกุ้งแบบเบิดๆ สวัสดีครับ